หมายสำคัญของวาระสุดท้ายของโลก พระจันทร์เต็มดวงสีเลือดปรากฏอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการนานาจิตตัง วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับคำพยากรณ์ถ้อยดำรัสของพระคริสต์ในปฐมกาลกันนะครับ เริ่มกันดีกว่า ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาปรากฏการณ์บนท้องฟ้าของพระจันทร์สีเลือดได้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ภัยพิบัติอันหลากหลายอาทิเช่นโรคระบาด แผ่นดินไหว และการกันดารอาหารทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ คำพยากรณ์ในพระคัมภีร์เกี่ยวกับยุคสุดท้ายได้สำเร็จลุล่วงแล้ว และวันแห่งพระยาเวห์ซึ่งเป็นวันที่ใหญ่ยิ่งและน่าสะพรึงกลัวใกล้มาถึงแล้ว บัดนี้มหาวิบัติอยู่กับพวกเราแล้ว ดังนั้นแล้วพวกเราจะต้อนรับการทรงกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไร บทความนี้มีคำตอบ ตามที่คาดการไว้โดยผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ที่หาชมได้ยาก จะปรากฏอยู่บนท้องฟ้าในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด กล่าวคือพระจันทร์เต็มดวงสีเลือด ซึ่งเป็นพระจันทร์สีเลือดที่ใหญ่ที่สุดในปีนี้ จะปรากฏขึ้นระหว่างที่มีจันทรุปราคาเต็มดวง ตามข้อมูลที่เกี่ยวกับซุปเปอร์มูน หมายถึงดวงจันทร์เต็มดวงเมื่อดวงจันทร์เคลื่อนไปถึงเพริจี ซึ่งเป็นจุดที่ใกล้โลกมากที่สุด ซึ่งณจุดนี้เส้นผ่านศูนย์กลางที่ชัดเจนของดวงจันทร์ใหญ่กว่าปกติ สิบสี่ เท่า และความสว่างของดวงจันทร์จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดและกลมที่สุดที่ตามนุษย์สามารถมองเห็นได้ ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมของปีนี้ พระจันทร์สีเลือดจะปรากฏขึ้นในช่วงระหว่างที่มีจันทรุปราคาเต็มดวง ดังนั้นจึงเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าพระจันทร์เต็มดวงสีเลือด ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่หาดูได้ยาก ในความเป็นจริงนั้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาปรากฏการณ์อันน่ามหัศจรรย์อาทิพระจันทร์สีเลือดและซุปเปอร์มูนได้ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น พระจันทร์สีเลือดที่ปรากฏในคศสองพันสิบเอ็ด และ สองพันสิบสาม นอกจากนี้ยังมีพระจันทร์สีเลือดอีกสี่ครั้งที่ปรากฏในช่วงคริสตศักราช สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบห้า พระจันทร์เต็มดวงสีเลือดในคริสตศักราช สองพันสิบแปด ซึ่งได้เกิดขึ้นเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปีมาแล้วด้วยเช่นกัน และพระจันทร์เต็มดวงในเดือนมกราที่ปรากฏในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปีคริสตศักราช สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นการผสมผสานที่ลงตัวของปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ทั้งสามแบบ อันประกอบด้วยพระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์สีเลือด และพระจันทร์ในเดือนมกราคม และนั่นเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์อันน่าตื่นตาตื่นใจที่สุด ผู้เผยพระวจนะหลายคนได้เผยวจนะว่าการปรากฏของพระจันทร์สีเลือดเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงเหตุการณ์พิเศษและยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มีผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์หลายคนที่ยอมรับอย่างหนักแน่นว่าการปรากฏพระจันทร์สีเลือดเป็นการทำให้ลุล่วงตามคำเผยวจนะในหนังสือโยเอล สอง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ในเวลานั้นเราจะเทวิญญาณของเรามาเหนือแม้แต่กระทั่งคนใช้ชายหญิง เราจะสำแดงการอัศจรรย์ในท้องฟ้าและบนแผ่นดิน เป็นเลือด เป็นไฟ และลำควัน ดวงอาทิตย์จะกลายเป็นความมืด ดวงจันทร์จะกลายเป็นเลือด ก่อนวันแห่งพระยะเวห์จะมาถึง คือวันอันยิ่งใหญ่อันน่าสยดสยอง ยังมีอีกที่ระบุในวิวรณ์ หก สิบสอง ว่า เมื่อพระองค์ทรงแกะตราดวงที่หก ข้าพเจ้าเห็นแผ่นดินไหวยิ่งใหญ่ ดวงอาทิตย์กลายเป็นสีดำมืด เหมือนกับเสื้อผ้าขนสัตว์ที่ใช้ไว้ทุกข์ และดวงจันทร์วันเพ็ญก็กลายเป็นเหมือนกับสีเลือด วันอันยิ่งใหญ่และน่าสยดสยองที่กล่าวถึงไว้ในคำเผยวจนะ หมายถึงมหาวิบัติ พวกเราทุกคนได้เห็นแล้วว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ความวิบัติทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว การกันดารอาหาร โรคระบาด และน้ำท่วมที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจสำหรับพวกเราที่ได้เห็น สถานการณ์ของโลกอยู่ในความปั่นป่วนและเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นนิจ มีการอุบัติของสงคราม เหตุการณ์รุนแรง และการโจมตีของผู้ก่อการร้ายบ่อยครั้ง ซึ่งทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภาวะโลกร้อน สภาพอากาศที่รุนแรง และสิ่งมหัศจรรย์ทุกประเภทบนท้องฟ้าปรากฏขึ้นอยู่ตลอดเวลา หมายสำคัญแห่งยุคสุดท้ายตามที่พระคัมภีร์ได้เผยวจนะไว้ได้ปรากฏขึ้นแล้วทีละอย่าง และมหาวิบัติได้มาถึงแล้ว ดังนั้นแล้วพวกเราจะต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้าและได้รับความรอดของพระองค์อย่างไร องค์พระเยซูตรัสว่า แกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา เรารู้จักแกะเหล่านั้น และแกะนั้นก็จะตามเรา ยอห์น สิบ ยี่สิบเจ็ด เรายังมีอีกหลายสิ่งที่จะบอกกับพวกท่าน แต่ตอนนี้ท่านยังรับไม่ไหว เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้ว พระองค์จะนำพวกท่านไปสู่ความจริงทั้งมวล ยอห์น สิบหก สิบสองถึงสิบสาม มีการเผยวจนะไว้ในหลายที่ในบทที่สองและสามของวิวรณ์ว่า ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย คำเผยวจนะเหล่านี้พวกเราสามารถเห็นได้ว่าพระเจ้าจะตรัสพระวจนะและทรงปฏิบัติพระราชกิจช่วงระยะใหม่ในยุคสุดท้าย เพื่อชำระผู้คนให้บริสุทธิ์และช่วยผู้คนให้รอดและนำพาผู้คนเข้าสู่ราชอาณาจักรของพระเจ้า โดยการฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าและทวินหาและแสวงหาการทรงปรากฏและพระราชกิจของพระเจ้าในยุคสุดท้ายเท่านั้น พวกเราจึงจะสามารถต้อนรับการทรงกลับมาขององค์พระเยซูเจ้า มีโอกาสเหมาะที่จะได้รับการช่วยให้รอดและได้รับการทำให้เพียบพร้อมโดยพระเจ้า และเข้าสู่บั้นปลายที่สวยงามกับพระเจ้าได้ มิฉะนั้นพวกเราจะสูญเสียความรอดของพระเจ้า ตกอยู่ในมหาวิบัติของยุคสุดท้าย และถูกกำจัดทิ้ง และถูกลงโทษ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสถึงกาลนั้น ความวิบัติทุกลักษณะจะบังเกิดขึ้นตามติดกันมา ประชาชาติและสถานที่ทั้งหมดจะประสบหายนะ นั่นคือภัยพิบัติ การกันดารอาหาร น้ำท่วม ภัยแล้ง และแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่ง ความวิบัติเหล่านี้ไม่ได้กำลังเกิดขึ้นเพียงแค่หนึ่งหรือสองที่เท่านั้น อีกทั้งความวิบัติเหล่านี้จะไม่จบลงภายในหนึ่งหรือสองวัน ในทางกลับกัน ความวิบัติเหล่านี้จะขยายไปทั่วเป็นบริเวณที่กว้างขึ้นทุกที และกลายเป็นรุนแรงมากขึ้นทุกที ในช่วงระหว่างเวลานี้ทุกรูปแบบของภัยพิบัติจากแมลงจะเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า และปรากฏการณ์คนกินเนื้อคนจะบังเกิดขึ้นทุกที่ นี่คือการพิพากษาของเราต่อประชาชาติและกลุ่มประชาชนทั้งหมด ตัดตอนมาจากบทที่ หกสิบห้า ของถ้อยดำรัสของพระคริสต์ในปฐมกาลในพระวจนะทรงปรากฏเป็นมนุษย์ เอาล่ะครับ เป็นยังไงบ้างเมื่อได้ฟังบทความนี้ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับแอด โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคลิกที่ลูกกระดิ่งเพื่อเอาไว้แจ้งเตือน เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดการอัปเดตเรื่องราวกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดี